นี่พี่น้องรถบีรถบีรถบี นี่นะครับเด้อพี่น้องรถ บี ยี่สิบสี่ บี ยี่สิบเจ็ด ราคาบ่แพงครับ สองแสนกว่าบาท รถใหม่สามแสนกว่าไปเด้อพี่น้องนี่สองแสนกว่าบาท ครับราคาเงินสดผ่อนดาวได้พี่น้องด้านหน้ารถ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เอ็ม แปดห้า เอ็ม เก้าห้า เข้ามาอยู่ด้านล่างกำลังล่างขึ้นมาให้นี่พี่น้อง เน้นภาพพี่น้องเน้นภาพพี่น้องมาหน้าร้านมาร้านคูโบต้าบ้านดุงเห็นโลโก้คูโบต้าบักไงพี่น้อง ครับคุณครับ คูโบต้าบักไงล่ะ แต่ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาชมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ด เอ่อผมสิเน้นเฉพาะเป็นแทรกเตอร์ล้วนๆให้พี่ให้น้อง เอารถเกี่ยวจักหน่อยนะพี่น้องมือหนึ่งบาทนี่แถมมาภายใน หลายมุมหลายฉากนะครับ หลายมุมหลายฉากรถเกี่ยวคูโบต้าบ้านดุงเฮาตัวนี้เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี โปร พี่น้องราคาอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาท นะครับเดี๋ยวผมให้พี่น้องเห็นภาพด้วยนะครับชุดรุ่นเลอล่างๆพี่น้อง นะครับรุ่นใหม่พัฒนามาหลายแล้วพี่น้องเด้อว่าจะเป็น control ต่างๆนะครับว่าจะเป็นชุด control ใส่ง่าย นะครับด้านหน้านะครับเนาะรอบเกี่ยวรอบหมุนต่างๆผมให้พี่น้องมัน ว่าจะเป็นข้อที่ดูดเข้านะครับ ว่าจะเป็นทางตัวนี้พี่น้อง นะครับ กดตัดกดเกี่ยวเฮาพี่น้องมันอยู่ดีพี่น้องเด้อ เอาให้พี่น้องมัน นะครับตัวท้ายเทเข่าเฮายาวมีสปอตไลท์พร้อม เป็นระบบออกมาใหม่พัฒนามาดีพี่น้อง ตัวพัดลมนะครับดูดเข้า แห้งพี่น้อง นะครับ เอาให้พี่น้องชมได้หลาย นะครับได้หลายอย่าง ชุดเป็นไม้ระบบดิจิตอลพี่น้อง ครับ ภายในออปชั่นต่างๆพี่น้องเนาะ หลังคาปรับระดับเลย ชุดหล่อและรุ่นเลยพี่น้อง ซ่อมง่ายครับรุ่นใหม่ๆนี่บ่คือรุ่นเก่านะครับซ่อมง่ายเฮ็ดง่าย ครับเพราะว่าเพิ่นพัฒนาเพิ่มรายการเข้ามาหลายครับรองรับน้ำมัน ดี ยี่สิบ ได้ นะครับ เอาครับ หอมปากหอมคอพี่น้องกันผมสิลงลึกหลาย ก็คือว่าครับมันจะเป็นการเสียเวลาพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจตัวใดรุ่นใดอยากให้ผมรีวิวให้เบิ่งผมก็สิรีวิวให้เบิ่งนะครับเน้นเอารอบๆคันเลยก็ได้ นะครับ แทรกเตอร์นี่พี่น้องมันเข้าใจหมดแหละครับเนาะ <laughs> นะครับ ครับด้านหลัง ตัวดีที่โอตามพี่น้องไว้เป็นแขนยกนะครับนะ รูปทรง ตัวนี้ก็ออกแบบมาใหม่ดีพี่น้องข้างในมีไฟสิบสองโวลต์พี่น้องเด้อนี่ มีไฟสิบสองโวลต์ครับผม ติดเครื่องเสียงได้ครับ ชาร์จแบตเตอรี่โทรทงโทรศัพท์ ครับไฟส่องกบส่องไปไร่ไปนาเรา เที่ยไฟมันหมดเราก็ชาร์จรถไถใช้งานไปนำ สปอตไลท์พี่น้องรถไฟไอ้ แอล อี ดี ซุมื้อทันสมัยเนาะ นะครับไฟเลี้ยวไฟหยังโอ้งามพี่น้องกระจงกระจก พวงมาลัยนะครับ ครับระบบต่างๆเรียนใหม่ระบบดิจิทัลพี่น้องซุมื้อนี้ ทันสมัยแล้ว ง่ายๆพี่น้องนะครับเซลล์เกมเว้าภาษาอีสานง่ายๆอธิบายพี่น้องเข้าใจ คิดซะว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน <laughs> เอามื้อนี้หอมปากหอมคอแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามเด้อมื้อหน้าผมสิไลฟ์สดไปเรื่อยๆ ฝากกดคอมเมนต์อ่าฝาก กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกดทุกอย่างนะครับเป็นกำลังใจให้กดฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่ เอฟ ซี อยู่ในประเทศต่างประเทศ นะครับ คันพี่น้องเข้าไปเบิ่งในเพจคูโบต้าบ้านดุงมือสองก็จะในเพจ Facebook บ่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง TikTok นะพี่น้องจะเห็นแล้วก็ คันของเซลล์เกมเป็นก็เซลล์เกมคูโบต้าบ้านดุงนะครับบ่ว่าจะเป็นทาง Facebook บ่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะพี่น้องเนาะเอ่อรับชมกันได้บ่มีหยังหลายครับของผมมีแต่แทรกเตอร์ล้วนๆรถเกี่ยวอุปกรณ์การเกษตรโอ้ฝนสิเซาๆคลายแล้วพี่น้อง บรรยากาศดีแล้วพี่น้องเนาะหน้าฝนนี่เย็นสำบาย <laughs> อ้าวนี่ครับ ถนนสี่เลนผ่านครับหน้าร้านนะครับไปมาสะดวกนะครับ เออ เอาหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะนะครับสุผู้สุคนอย่าลืมนะครับเด้อ นะครับเอาบัดที่จบกันเห็นหน้าเห็นตาซะหน่อย <laughs> รายงานตัว สไตล์ครับผม <laughs> ที่บ้าน บ่เห็นหน้าเห็นตาเห็นแต่ได้ยินแต่เสียงดีว่านะครับเนาะเอาเห็นหน้าเห็นตาจักหน่อยเปลี่ยนสไตล์ไหมครับผมเปลี่ยนสไตล์ไหมเปลี่ยนสไตล์ไหมบาดครับ เอาขอบคุณและก็สวัสดี